สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ
ผมกบหน้าครับ
อันมื้อนี้ตั้งแต่หวยออกดีใจหลาย ก็เลยโทรศัพท์ให้ไอ้กบหน้าเรามา บอกว่าถือเลขรางวัลที่หนึ่งว่าซั่นบอกเรา
ผมกับฝ่าวมาเลยนะครับ หลังจากเลขออกปั๊บผมฝ่าวมาเลยเลย
ผมบอกว่าไผเชื่อเด้แต่ไอ้กบเชื่อผมเสยเลย ไอ้กบเชื่อผมว่าผมถือเลขรางวัลที่หนึ่ง
เอ้า
ผม
เป็นอย่างสิบ่เสือเนาะเพราะว่า สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า ตรงๆนั้นเลขไทยผมจำได้อยู่ว่า สี่ศูนย์ห้า
เออ
แต่ว่าผมจำเลขหน้าบ่ได้ว่าเป็นเลขหยัง
เออก็ยังว่าวาสนาใกล้แล้วครับใกล้ใกล้ใกล้สิมาฮอดแล้วรางวัลที่หนึ่งใกล้สิมาฮอดแล้ววางหันกะสิบแปดล้านก็ถืออยู่หน้าบ้านอยู่การไฟฟ้าสิบแปดล้านงวดว่างหันงวดนี้เกือบครับเกือบสามสิบล้าน
เกือบสามสิบล้าน
สามสิบล้านครับ
ไก่นิดเดียวเองแค่ปากซอยเนาะ
แมนเว้ากันอยู่ได้มื้อเช้าว่าสิบแปดล้านก็มาแล้วว่าซั่นสามสิบล้านมาต้องอยู่กับข่อย
รางวัลที่หนึ่งอยู่แค่ปากซอย
เออจ้อจ้อครับงวดนี้ครับนี่ครับห้าเอ้ยสี่ศูนย์ห้าครับห้าใบสี่ศูนย์ห้าห้าใบ
ตรงๆเลย
แมนครับ
ซื้อแบบบ่ต้องกลับ
แมนแล้วบ่ต้องถามว่าซื้อใต้ดินบ่ <laughs> มันก็
ทรงทรงนี่บ่เหลือใต้ดินบ่เหลือ
เออมันก็ต้องซื้ออยู่แล้วแม่นบ่
บ่อันพอกันบ่
บ่อั้นแล้วเนาะ
บ่ยังไงครับคือสามตัวตรงนี่บ่ต้องกลับและก็บ่อันพร้อม
อืม แม่นครับสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ห้าครับมึงจะเห็นถือแท้ว่าสี่ศูนย์ห้าโอ้ยไก่แล้วครับมันมันมาไก่ปากซอยแล้วล่ะนี่ครับนี่เดี๋ยวสิว่าสามสิบล้านเนอะมือสั่นเลยในตอนแรกเพราะว่าหยังเพราะว่าซื้อไว้หลายบางคนก็ว่าเอ๊ะตอนหาคลิปคือบ่เห็นคือบ่เห็นเลขนี่
เดี๋ยวหลายๆคนจะถามว่าเลขนี้มาจากไส
อืม
เลขนี้มาจากไส
เลขมัก
เป็นเลขมาก
เป็นเลขมัก
แล้วก็เลขเลขแทบแทบจะทุกคลิป
อืม
ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์ของบ่าวหน่อง
บอกมาตลอด
มีทุกคลิปเลย
แมนที่ที่ซื้อศูนย์ห้าบ่ได้ตั้งใจว่าสิซื้อสี่ศูนย์ห้าโดยตรงไดว่าสิซื้อเก้าศูนย์ห้าว่าสิซื้อเก้าศูนย์ห้าเพราะว่าหยังเพราะว่ามันไปตรงกับเลขหลักกิโลเลขหลักกิโลเก้าศูนย์ห้า
แสดงว่าบ่าวหน่องซื้อเก้าศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้า
อืม
แล้วก็มาสี่ศูนย์ห้านำ
แมนเขาก็บอกว่ามันบ่มีเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้านี่บ่มีแล้วก็หนึ่งศูนย์ห้ามันบ่มีมีสี่ศูนย์ห้าสิเอาบ่ก็เลยว่ามันคือเป็นเลขขัดใจแท้ว่าซั่นก็เลยเอา นี่ครับ แต่ว่าเลขสามตัวบ่าวหน่องก็ซื้อได้เก้าศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็สี่ศูนย์ห้าก็ซื้อคือกันครับแต่บ่าวหน่องบ่ได้บอกไผเลขตัวนี้ อันนี้คือบ่าวหน่อง ตังงิดตังงิดในใจเจ้าของอยู่แล้วว่า เลขหลักกิโลสามหาก็มี เลขหลักกิโลสามหาก็มี ศูนย์ ศูนย์ห้าก็มี ก็เลยก็เลยว่าลองเบิ่งเพราะว่าเคยถือเคยถือเก้าศูนย์ห้า
งวดนั้นงวดแรกเลย
งวดแรกที่ว่าเลขหลักกิโลน่ะ บ่าวหน่องก็เลยคิดว่า คือสิมาอีก มาอีหลี
สรุปว่างวดนี้บ่าวหน่องได้สามตัวตรงเลย
แม่นครับแต่ว่าได้บ่หลายดอกสามตัวตรงงวดนี้ได้บ่หลายเพราะว่า
มันเป็นเลขที่บ่ค่อยมัก
ไอ้กบเราบ่ให้ยืมเงินซื้อ เราบ่ให้ยืม ก็เลยได้บ่หลาย
บ่แม่นบ่ให้ยืมครับตอนนี้ผมก็หมดดาก จัดงานหมดหลายหมดดาก
เออ ถ้าเราให้ยืมก็คือสิถือหลายอยู่ครับอันนี้เราบ่ให้ยืมก็เลยซื้อมอๆแม่ๆไปตามประสา
แต่แต่ว่าไงคือ สี่ศูนย์ห้านี่ถือตรงแต่ว่าถือบ่ค่อยหลาย
แม่น ถือบ่หลาย เพราะว่า มันเป็นเลขขัดใจ
ปกตินี่ถ้าเป็นเลขมากนี่เพิ่นสิซื้อบางตัวนี่เพิ่นซื้อตัวละพันคูณพันเลย
ผมซื้อหลายคือหนึ่งห้าศูนย์
นี่สิ
กับหนึ่งศูนย์ห้า
อืม
ที่ซื้อหลายเด้ ที่ซื้อหลายแห้งคือตัวนี้นะเพราะว่ามันเป็นเลขต่องวดตั้งแต่ให้ตั้งแต่มือไปเฮือนไอ้กบเลยให้ตัวแรกเลยคลิปแรกเลยคือหนึ่งห้าศูนย์
อยู่บ้าน และและก็ฝันอีก
แล้วก็มาฝันแม่อีกบัดนี้ฝันว่าแม่ไอ้กบมาบอกเลขศูนย์สองห้า
เออ
กะถือ
อายุเราก็ศูนย์ห้าเจ็ด
แมนกะถือ นี่แหละ
แล้วก็เลขธาตุเลขหยังอีกแล้วก็ไปหลวงปู่หมุน
แมน
ท้าวเวสสุวรรณอีก
ท้าวเวสสุวรรณก็ไปพ้อเลขก็ไปเว้าเลขแล้วก็ เลขปู่สิงเงินสิงคำ ที่ว่า ไปเบิ่งเลขอยู่ในอ่าง อ่างพญานาค คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปสิเห็น แต่ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็กลับไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าได้ครับ
แต่ว่าสามตัวนี่ได้บ่หลายแต่แต่สองตัวนี่ก็เต็มเต็มเลยเนาะ
เติบนึงอยู่
แสดงว่างวดนี่ก็แสนแตกเลย
<laughs> อย่าบอกหลายดอกเดี๋ยวอ่านเพิ่นสิว่าขี้คุย สั่ง <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิว่าขี้คุย
ขนาดถือสามตัวนี่ก็ยังว่ากี่คุยอยู่บ่
เออขนาดถึงสามโตห้าบาทก็ยังว่าคุย
ถือสามตัวตรงๆบ่กลับเนี่ย
เออซื้อ แต่ว่าแปลกเด้ หาสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ห้านี่ซื้อหางเดียวเลย แต่ว่า แต่ว่าหนึ่งห้า หนึ่งห้าศูนย์ผัดซื้อหนึ่งศูนย์ห้านำเด้ แล้วก็เก้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์เก้า ก็ซื้อได้แต่ว่า ศูนย์ สี่ศูนย์ห้านี่คือซื้อบ่ บ่ไปใส่เลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังสิบอกคนที่ลุก สรุปว่าบ่าวหน่องถึงเลขสามตัวตรงๆเนี่ย สามงวดซ้อนแล้วบ่นี่
แม่น
ตั้งแต่ แปดศูนย์เจ็ด
อืม
แล้วก็มาเมื่อกี้ สี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็สี่ศูนย์ห้า
แม่น แม่น
เปิดสามตัวตรงครับแบบบ่ต้องกลับสามงวดซ้อนเลย
แต่กะ บางเทื่อบอกไปเขาก็บ่เชื่อ แต่กะเขาว่าพี่บ้า พี่บ้าซื้อเลข
แต่พี่บาทถือเลขด้วยครับนี่ ได้เงินพร้อม
เออ
แล้วก็ถามว่าเอามาอย่างนี้
มันเข้ากับหน้าตา <laughs> มันเข้ากับหน้าตาคือคนคนหน้าตาอ่อนโยนคือเฮาก็ต้องมี มีดอกไม้งามๆ
อันนี้เอาผมมอบเอามาหมอบให้บ่าวหน่องมันถือเลขสามตัวตรงสามงวดซ้อน
เป็นแก้วได้นี่เป็นแก้วได้นี่
ยังงามเลย
แต่ว่าต่องวดบ่าวหน่องก็ยังบ่ทัน บ่ทันมี
ก็พอบอกง่ายคือมือนี่ก็คือหลังจากถือเลขก็คือดีใจมามามาบอกว่าเจ้าของถือเลข
ดีใจก็เลย ก็บอกว่าผมถือสามสิบล้าน <laughs> ไอ้กบเสื้อผมเฉย
ก็เห็นเนาะสี่ศูนย์ห้าก็เห็นอยู่ว่าซื้อสี่ศูนย์ห้ากันเนาะ
เออ
เออ
เกิดแนวกระบอกเนาะกระบอกกันว่าซื้อ ซื้อผมก็ว่าซื้อครับบ่ซื้อผมก็ว่าบ่ได้ซื้อ
อันนี้ผมผมบอกว่าผมเห็นผมเลขตัวนี้ผมเห็นครับว่าบ่าวหน่องมันซื้อแต่ว่ายอมรับว่างวดนี้ว่า สี่ศูนย์ห้านี่ของผมผมบ่ได้ซื้อผมซื้อแต่หนึ่งศูนย์ห้า สามศูนย์ห้า
อืม
ผมซื้อสามศูนย์ห้าแต่มันออกสี่ศูนย์ห้า
อืม
นั่นแหละผมถือผมถือแต่ศูนย์ห้ากับ กับหาสาม
ที่ผมบ่เว้าให้ผู้ใดฟังเลขตัวนี้คือมันเป็นเลขขัดใจ เลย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 บ่อยากเว้าเพราะว่าถ้าเว้าไปแล้วปึ๊บถ้ามันบ่เข้า ก็สิว่ากันอีก ก็สิว่าบ่าวหน่องให้เลขหลายโต แต่ว่าบ่าวหน่องให้เลขต่องวดก็เลขสามโตก็แค่สองหางแม่นบ่สองหางก็คือศูนย์สองห้ากับหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งสิบ
แค่นั้น แต่ว่าเลขนี่มันเลขขัดใจ ก็เลย แล้วก็ มักศูนย์อยู่แล้ว บ่าวหน่องก็เคยเว้าอยู่ว่าเลขงวดนี้สิมีศูนย์ ก็มีอีหลีแต่ว่าหูสิเป็นสิเป็นบนหรือสิเป็นล่าง
มันมันก็ตรงกับของอาจารย์นิรนามมันบอกแต่ว่าสื่อสื่อมา
แม่น อาจารย์นิรนาม ก็ให้มา จะจับคู่ถือ โอ้คนถือน้ำเราหลายจน ตั้งแต่หลังเลขออกมา เขาบอกเขาบอกว่าอ่านบอกอาจารย์ในเรื่องว่าซั่นถือเลขน้ำหลายแห่งว่าซั่น แต่ว่าถือตรงเลยเขาจับคู่ได้ถือ
งวดที่แล้วเราให้เราให้ไอ้ยังนะแปดศูนย์เจ็ดเนาะ
แมนแปดศูนย์เจ็ดแล้วก็
แล้วก็งวดถัดมาคือมันเข่าเลขหนึ่งกับเลขหกพร้อม
อืม
เออ
แต่ยังว่า
งวดนี้งวดนี้เขาศูนย์หาสี่
แมนเข้าศูนย์ ศูนย์ สี่
ศูนย์เออสี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า มีคนมีคนทักไลน์มาบอกอยู่ว่าถือกับอาจารย์ ได้หลายอยู่ เพิ่นก็เลยว่าอยากเฮ็ดบุญนำอาจารย์ก็ว่าบ่หยังดอกว่าซั่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เพิ่นเองดอก <laughs> ให้ตื่นเช้ามาใส่บาตรให้ก็พอว่าซั่นเพราะว่า เพิ่นช่วงนี้เพิ่นเข้าพรรษา อาจารย์
บ่บ่าวหนองเขาบ่
บ่บ่แม่นพระ กิจของสงฆ์บ่าวหน่องสิบ่ยุ่งครับ
ถ้าใส่เสื้อเหลืองนี่แม่นเลยเด้ อาจารย์นี่นะอาจารย์หยังนะหลวงพี่หน่อง
เออหลวงพี่หน่อง ก็สิเอิ้นแล้วก็สิเอิ้นหลวงพี่หน่องอีกก็สิยากอีกก็สิว่าผมมานั่นนี่อีกล่ะ
เออพี่ก็คิดเรื่อง
บ่ต้องดอก จักหน่อยก็สิใส่สูทขาวก็พอล่ะสิไปเปิดอาสมอยู่ในป่าพุ่นล่ะให้กบหน้าไปเอาเลขอยู่ในป่า
ผมก็จะไปเฮ็ดคลิป ถามเลขมันมือ
เออ
อืม
ถามเลขก็ต้องมี มีแนวไปเซ็นไปไหว้อีกยากอีก
หลายๆคนเพิ่นว่าเอ้าเพิ่นนั่งแต่บ่โดนเนี่ยบาดนี้เพิ่นนั่งฟังแต่เฮาเว้าเรื่องหยังกัน
อืม
เฮ้อ ก็บ่ฮู้กัน
ก็บ่ฮู้คือกันครับแต่ว่า มันดีใจหลายจนจนจนเว้าหยังบ่ออกแต่ว่า บ่าวหน่องก็ อยากมาบอกครับผมเพราะสิว่าบัดเลขออกแล้วคือมาบอก ส่วนมากสิเป็นแบบนี้ เพราะหยัง ก็คือมันเป็นเลขที่บ่บ่ บ่ บ่ตรงใจ
แต่แต่ว่าหาสามนี่ถือบ่
ถือ
ถืออยู่
ถือก็เลขหลักกิโลนั่นล่ะแล้วก็แม่ฮันนี่
เออ
เลขไอ้ไข่
อืม
เข้าสามโตโอ้เข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขไอ้ไข่แล้วก็ ปูพญานาคปูใหญ่ก็เข้า
เอาเอาจังซี่ครับ ว่าไงคือเลขสามตัวตรงแบบบ่ต้องกลับนี่เพิ่นถือได้ไงถือตัวตรงเลยแต่ว่าเพิ่นถือแบบบ่ดีใจ
อืม
ปกติคนเราถือสามตัวนี่ดีใจแบบโดดได้ดงเลยนะแต่ของเพิ่นนี่ บ่ดีใจแปลกบ่
มัน ผมก็ได้ถามว่าผมผมผมได้นี่ก็คือกับอาจารย์นิรนามนำ อาจารย์นิรนามเราก็บอกอยู่ว่า ลองลองจับคู่นี้เบิ่งลองจับเลขชุดนี้เบิ่งผมก็ยังบอกอยู่เลยโอ้ยอาจารย์เลขมันบ่งามเลย บ่งามแล้วมันมักออก
อืม
เราบอกอยู่ ก็เลย
บังบังเอิญก็ถือซ้ำ
เราก็ว่า ซื้อเอาโลดซื้อซื้อไว้แน่ติดไว้แน่ก็ได้แล้วว่า ติดไว้จักหน่อยก็ได้จัก สองสามร้อย ก็ได้แล้วว่า ก็เลยซื้อนำเพิ่นนำอาจารย์เพิ่นบ่ขัดใจ
เอาเอาเป็นว่ามื้อนี้ที่มานั่งโซเลกันไร้สาระมื้อนี้
อืม
คือว่าไงคือมาบอกว่าถึกเลข
ครับ
โอ้
เลขถือเลขกับอาจารย์นิรนาม
ครับ สามตัวเลยไม่ต้องกลับสี่ศูนย์ห้า
ครับ
แล้วก็หาสาม
หาสาม
ผมน่าถือถือน้ำเบาหนองบ่ผมก็ต้องอาศัย บุญเพิ่นครับถือสามตัวทุกงวด
คักเถอะเนาะ
อาศัย เมื่อกี้ ราศีเพิ่นครับราศี
อืม
มีเงินล้าน
เหลี่ยม เหลี่ยม นี่แหละครับ
เดี๋ยวอ่าว่าไง
เนาะ
คือหลังจากคลิปนี้ก็คือ สิไปหาเลขเนาะ
แม่นครับนี่คือคลิปแรกที่มาเว้าสู่กันฟัง เดี๋ยวสิไปทางใด เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังอาจารย์นิรนามเพิ่นกะ เกินเลขมาให้แล้วล่ะ เพราะว่าเพิ่นไปวัด เพิ่นว่าสิอันนี้ให้แล้วก็สิไปวัด ไปปฏิบัติธรรมของเพิ่น
ขอขอบอกหน่อยนึงครับคือบ่าวหนองเราถือเลขสาม สามตัวตรงมาสามงวดซ้อนเนี่ยบ่าวหนองเพิ่นก็บ่ได้อวดบ่ได้อ้างเลยเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้บอกว่า เพิ่นถือหลายหรือบ่ได้หยังคือเห็นบ่นี่ขนาดเพิ่นถือตรงเพิ่นก็ยัง ยังสงบนิ่ง ดีใจกับเพิ่นครับเพิ่นถือเนาะผมบ่ถือนะครับหาเลขคือกันไปนำกันแต่ถือแค่ สองตัวบนกับล่างแต่ว่าเพิ่นถือ สามตัวตรงเดี๋ยวคอยตามครับว่างวดนี้ว่าเผื่อเพิ่นสิได้ตรงๆอีกเนาะ
ครับผมเดี๋ยวจังใดก็คอยติดตามคลิปหน้าครับผม
ครับ
จังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าครับผม สวัสดีครับ
บ่แม่นว่าอีหยังนะครับมันเดือครับตอนนี้เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วมันนั่งบอกคลิป คนดีก็บ่เฮ็ดกันเลยนี่
แม่มีแต่คนพิบา <laughs> มีแต่คนพิบานะครับครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
บาย มีการบ๊ายบาย <laughs>